พ่วงเภตรานะคะฐานะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ดาโอค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุ๊ดค่ะ
ครับพี่ม่อนครับสวัสดีครับแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะพี่อุ๊ดอ่าดับเบิลยูเอชเอ
โหสัปดาห์นี้นี่
โดนระเบิดลง
สัปดาห์นี้นี่ก็อีเวนต์
อีกตัว
บานตะไทเลยนะพี่แล้วมันเป็นเรื่องของ เอ็กซ์ ดี เนี่ย เอ็กซ์ ดี ระเบิดโลกครับ
ค่ะค่ะ
เป็นครั้งแรกในอีกแล้วนะครับที่ ตลาดหุ้นไทยเนี่ย โดน เอ็กซ์ ดี แล้วเนี่ยพิษสง เอ็กซ์ ดี เนี่ยกระทบราคาหุ้นแบบอย่างรุนแรง นะครับซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยเห็นอย่างนั้นครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงวานะครับก็ ก็อย่างที่ท่านรองบอกฮะกำไรก็ออกมา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ผมโชว์หน้าจอได้ไหมเอ่ยได้ไหมครับได้ไหม
ได้ค่ะพี่อุ๊ดแชร์ได้ค่ะ
นะครับนี่คือนี่คือตัว นี่คือตัว วาครับ อันนี้นะ ก็ต่ำกว่าตลาดคาดไปพอควรเลย นะครับส่วนลูกๆเขาเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็น วา บี ที วา อาร์ ที หรือ วา อัพ เนี่ยก็ ต่ำกว่า อาร์ ที เนี่ยตัวหลักของ ของเขาเลยนะต่ำกว่าผมขออนุญาตให้ดูนิดนึง
รีด
ได้ยินไหมเอ้ยเดี๋ยวกันนะผมขอปรับ ผมลืมที่นี่เสียงจะเบาตลอดโอเคครับ คือวาอย่างเงี้ยวาเนี่ยตัวแม่ครับก็ดูจากหน้าจอนะครับก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทต่ำกว่าตลาดคาด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน วาย บี ที เนี่ยก็โอเคครับ ใกล้เคียงกับไตรมาสก่อน วาอัพนะครับก็ ดีกว่าไตรมาสที่สามแต่แย่กว่าไตรมาสที่สี่ปีที่แล้ว ส่วน วา อาร์ ที ซึ่งเป็นตัวลีดตัวหลักของวาเนี่ย กำไรต่ำกว่า ทั้งไตรมาสก่อนแล้วก็แต่ปีที่แล้วเลยนะครับ วันนี้วันนี้ก็อาจจะเจอแรงกระทบทั้งคู่ทั้งแม่ทั้งลูกเลย แต่ส่วนใหญ่ก็ผมจะบอกงี้ครับว่าหุ้นนิคมอุตสาหกรรมอ่ะ ปกติเนี่ยยอดขายเนี่ยมันจะไปพีคตอนไตรมาสที่สามครับ แล้วก็ แต่ละไตรมาสเนี่ยมันมันจะมันจะขึ้นขึ้นลงลงตามการขายพื้นที่ของเขา เราต้องยอมรับกันว่า ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเขา การขายพื้นที่เนี่ยมันชะลอมันอาจจะชะลอเพราะว่าคนต้องรอดู ตัวอะไรอ่ะคนต้องรอดู นโยบายต่อต่อไปของคุณทรัมป์ แล้วก็เรื่อง อี วี เนี่ยตอนนี้เริ่มอิ่มครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนิคมอุตสาหกรรมอ่ะพื้นที่การขายของเขาเนี่ยก็ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อมตะเนี่ยเข้าใจว่างบยังไม่ออกนะครับแต่ผมให้ดูอมตะนิดนึงอมตะเนี่ยถูกคาดการณ์งบไปที่นะครับ เท่าที่ที่ผมทราบยังไม่ออกนะ จะดีกว่าวาครับแปดร้อยสามสิบสองล้านบาทจะดีกว่าวานะครับซึ่งวานั้นตกทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวก่อนนี่คือประมาณนี้นี่คืองบ สถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนกับทุกวันครับที่หุ้นน่ะ ก็ จะมีการตกอย่างแรงๆเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวันละตัวเป็นอย่างน้อย เป็นอย่างนี้ทุกวันแหละเดี๋ยวนี้ ก็เดี๋ยวดูกันครับว่าวันวันนี้ตัวไหนตก แล้ววันพรุ่งนี้ตัวไหนตกครับ นี่คือประมาณโดยสรุปประมาณนี้ก่อนครับพี่
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเอาไงดีอ่ะต่อเลยนะ
ช่วง ช่วงนี้หุ้นประเทศไทยหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเงินปันผลนะฮะ ช่วงที่ อะไรนะ อ่าแนวโน้มลงนี้ไม่รอดเลยเนาะ ปันผลจะ discount มากกว่า
คืออย่างนี้ครับบนหน้าจอนะครับ ก็สัปดาห์นี้
ค่ะค่ะ
ปกตินะครับ เอาก่อนอื่นปกติก่อนปกติเนี่ย ตลาดหุ้นไทยเนี่ยในซีซั่นที่สองก็คือการจ่ายเงินปันผลงวดที่สองของปีเนี่ย นะครับ ก็คือช่วงมกราคมจนถึงมิถุนายนเนี่ย นะครับ จะมีผลหุ้นที่จ่ายปันผลทั้งหมดเนี่ยถ้าลงเท่า เอ็กซ์ ดี จะมีผลประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสองจุด ขึ้นอยู่กับแต่ละปี นะครับ ขึ้นอยู่แต่ละปีนะ แต่ว่าในปีนี้ตอนนี้ที่ประกาศมาแล้วนะ ประกาศมาแล้วจะประกาศไม่หมดนะครับ ตอนนี้ สิบเก้า จุด เชื่อว่า น่าจะมากกว่า สามสิบ จุด ถ้าเกิดทั้งซีซั่น นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่างบแบงก์อ่ะจ่ายเงินปันผลงวดนี้เนี่ย มากกว่าปกติ นะครับ ปตท.เนี่ยก็จ่ายมากกว่าปกติประมาณเท่าไหร่อ่ะ สิบ สตางค์ใช่ไหม เป็น เป็นเท่าไหร่ เป็น อ่า ครั้งงวดประมาณ สองบาทสิบ สตางค์ อย่าลืมนะครับ เออ ปตท.นิดนึงครับ เผื่อบางคนลืมนะครับ ปตท.เนี่ย งวดนี้ที่เขาจ่ายเงินปันผลบาทสามสิบเนี่ย คุณเอาไปเครดิตภาษีได้แค่ แปดสิบสอง สตางค์นะครับ เพราะส่วนที่เหลืออีกประมาณ สี่สิบสี่ ประมาณ สี่สิบแปด สตางค์เนี่ย เข้าใจว่า เขาจะเอาไปเป็นเรื่องของ บี โอ ไอ กับเรื่องของภาษีปิโตรเลียมอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอัตราคนละแบบกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็อย่าลืมอย่าเผลอนะ เรื่องการเครดิตภาษีปตท.ปีนี้เนี่ยจะ จะ จะแปลกนิดนึงนะครับ อ่ะ โอเคครับ เพราะฉะนั้นซีซั่นของ เอ็กซ์ ดี เนี่ย ปีนี้เนี่ยน่าจะแรง แล้วสัปดาห์นี้เนี่ยมี เอ็กซ์ ดี ประมาณ ยี่สิบ เกือบเกือบจะ สามสิบ ตัว ผลต่อดัชนีของสัปดาห์นี้เอา เอ็กซ์ ดี อย่างเดียวนะ คือ สามสิบเอ็ด บาท เอ้ย สามจุด ประมาณ สามจุดหนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นซีซั่น เอ็กซ์ ดี ของ ของสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แรกที่เริ่มขึ้น เอ็กซ์ ดี กันเยอะๆ แล้วก็ต้องจับตาดูครับ เอ็กซ์ ดี ของ ถ้าเกิด เรา เราเห็น Gulf Energy Intouch Advance ลงเห็นไหมฮะ ราคาลงแบบมากกว่า เอ็กซ์ ดี เยอะมาก
อืม
สัปดาห์นี้จะพิสูจน์ครับว่า แรงเทกระจาดขาย
สผ <chuckles>
หลัง เอ็กซ์ ดี เนี่ย
ค่ะ
จะเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเหมือนกันเนี่ย ผมจะบอกได้เลยนะครับ สมมติว่าสผเนี่ยซึ่งเป็นตัว A ที่ผมเล็งอยู่เนี่ย
เอ็กเท่าไหร่
X ห้าบาท ห้าจุด
โอ้ย
หนึ่งสองห้า ถ้าสผเนี่ย ลงมากกว่า ห้าจุดหนึ่งสองห้า หรือประเภทลง หก บาท เจ็ด บาท แปด บาทเนี่ย มันจะทำให้คนเนี่ยมีการอนุมานเอาว่า ตัวที่เหลือจะอาการเดียวกัน เพราะฉะนั้นอาจเกิดการเทขายหุ้นแบบไม่รับเอก เกิดขึ้นก่อน อย่างเช่นกลุ่มธนาคารเป็นต้น เพราะธนาคารตอนนี้เนี่ยหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยราคาหุ้นขึ้นเกิน X หมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอาจจะเทกระจาดขายแบงก์ออกมาเลยงั้นจับตาดูครับ ครอบครัวปตทครอบครัวปตทมีอยู่สี่ตัวออกขึ้น X รอบนี้สผ โอ อาร์ ไอ อาร์ พี ซี แล้วก็ท็อปสี่ตัวครับในสัปดาห์นี้มันเนี่ยถ้าถ้าสี่ตัวเนี้ยหรือตัวใดตัวหนึ่งโดยเฉพาะตัวสผเนี่ยลงมากกว่า X เยอะๆเนี่ยรับรองอ่ะคนจะกลัวเรื่องอย่างที่ผมบอกอ่ะคนจะไม่บางมีบางคนจะขายแล้วไม่รับ X นะผลตัวนี้อาจจะกระทบไปถึงกลุ่มธนาคารได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ นี่แหละ เอ็กซ์ดี
กลุ่มธนาคาร
รอบนี้นี่ประหลาด
X เมษา
แต
กลุ่มแบง่ก์ X เมษา
แต่แต่ราคาหุ้นขึ้นเกิน X ครับ ขึ้นมาขึ้นมาเยอะมากอย่างเช่น
เออ อืมเคแบงก์ก็ขึ้น
อ่าเอส ซี บี เนี่ย เอส ซี บี ง่ายๆ เอส ซี บี เนี่ยราคาหุ้นก่อนสมัยก่อนตอนที่เขายังไม่ประกาศไอเนี่ย เอ็กซ์ ดี เนี่ย
เอ็กดี
ราคาจริงๆมันอยู่ที่ประมาณร้อยเท่าไหร่อ่ะร้อยร้อยร้อยสิบอ่ะแถวๆเนี้ยประมาณร้อยสิบร้อยสิบห้าเนี่ย พอมันประกาศ
ขึ้นเยอะเลย
X ขึ้นไปร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเขาขึ้นไปเยอะเกิน X มาก
อืมใครมีกำไรแล้วก็ต้องเตรียมตัวขายแล้วแหละเนาะขายเถอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถูก ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนิดนึง
ไม่ต้องรอ X
อาจจะไม่ต้องรอ X ก็เลือกทำ self dividend ได้เลยนะครับตอนนี้
ง่ายแต่หุ้นแนวโน้มขึ้นอย่าง
นะครับ
Advance กราฟเกิร์ฟเนี่ย พอ X ยังโดนกระแทกโหดอำมหิตเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้
คือคือต้อง
ไม่รอดไม่รอด
คืออย่างนี้ครับ ผมจะขออธิบายเพิ่มสำหรับกัฟกับ
ค่ะค่ะ
อินทัชนิดหนึ่งกัฟกับอินทัชเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีกรณีพิเศษของเขาสองกรณีที่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ X D แบบปกติ เอ็กซ์ ดี ปกติก็คือ X ปุ๊บราคาลงเท่ากับ X ถูกไหมครับ แต่กัฟอินทัชเนี่ยมันมีมันมีกรณีที่เพิ่มขึ้นมาสองอันก็คือหนึ่งหุ้นตัวนี้เนี่ยราคาขึ้นมาเยอะครับ ใครไม่รู้มาว่ากัฟขึ้นมาเยอะมากเยอะมากครับ เคยอยู่เคยอยู่ประมาณสี่สิบบาทก่อนก่อนก่อนที่จะมาเล่นเรื่องรวมกิจการตอนเจ็ดสิบบาทเนี่ยนะเคยอยู่ประมาณสี่สิบกว่าบาทแล้วก็ขึ้นไปเยอะมากนะครับ ขึ้นไปเยอะนะครับ ข้อที่สองคุณกำไรอ่ะข้อที่สองหุ้นตัวนี้มีอาจจะมีบางคนเนี่ยอยากได้ X แต่ไม่อยากรวมกิจการ อยากได้ X แต่ไม่รวมกิจการ ไม่อยากรวมกิจการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะชิงขายหุ้นตรงตรงช่วงที่เกิดสุญญากาศขึ้นมาแล้วการจ่ายปันผลของหุ้นทั้งสองตัวเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งตัว InTouch เนี่ยต้องบอกว่าเขาจ่ายเงินปันผลนะค่อนข้างสูงในรอบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะรับ X แล้วก็ทิ้งเลยแล้วก็ไปเลยมันตรงนี้ก็มันเป็นกรณีพิเศษครับ มันก็เลยอาจจะไม่เหมือนคนอื่น ผมถึงบอกว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่พิสูจน์ว่ารับ X แล้วเนี่ยตกเท่ากับ X หรือมากกว่า ถ้าตกเท่ากับ X โอเคครับ คนจะไม่กลัวแล้ว แต่ถ้าเกิดตกมากกว่า X เยอะๆ อย่างอย่างเคสที่เกิดขึ้นใน InTouch และกัฟเนี่ย อันเนี้ยนักลงทุนจะกลัวกัน แล้วก็จะมีการทำ self dividend ในหุ้นหลายๆตัว แม้กระทั่งตัวปตทเองก็ตามก็จะเกิดอาจจะเกิดแบบทำ self dividend กันเลยทีเดียวนะครับ ต้องระวังกันนิดนึงครับ
มีตัวไหนอีกจะเอกกันสผท็อปใช่ไหมคะกลุ่มเขา จี ซี
ใช่ครับกลุ่มนี้เลยนะครับ
กลุ่มใหญ่เลยเนาะ
โอเค
อืม
เดี๋ยวก็
อ่ะ
เอางี้
ได้ค่ะ
เสียงผมได้ยินนะเสียงผมปกตินะ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
โอเคครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมขอเข้าหน้าช็อตนิดนึงก็แล้วกันเดี๋ยวไปเร็วๆนิดนึง เออสัปดาห์นี้ก็ อ่าวันนี้สัปดาห์นี้เอาภาพใหญ่ๆตลาดก่อนดีกว่าภาพใหญ่ๆตลาดเรายังคงเล่นในขาลงเหมือนเดิมครับ อ่าสัญญาณซื้อในขาลงนั้น fail เกือบทุกสัญเกือบทุกสัญญาณเลย นะครับสัญญาณขายแม่นกว่าเยอะนะครับซึ่งวันนี้เราก็คงไปผมวัดตัวเลขเนี่ยก็เป็นหนึ่งสองสองศูนย์มั้ง พูดง่ายๆจบ season นี้ฮะอ่าดัชนีจะ low เนี่ยจะอยู่ในช่วงเดือน มีนาคมนี้แหละไม่รู้วันไหนเมื่อไหร่ที่ไหนก็ไม่รู้ด้วยแต่คาดว่านะ ผมคาดว่านะน่าน่าจะน้อยกว่าพันสองครับ น่าจะลงไปต่ำกว่าพันสองแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะไม่รู้เมื่อไหร่ด้วยน่าจะต่ำกว่าเพราะดูจากทรงของกำไร แล้วก็ทรงของ เอ็กซ์ ดี เนี่ยผมเชื่อว่ามันมันจะต่ำกว่านะแต่ไม่รู้เท่าไหร่เมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยมีอีเวนต์เยอะครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวพรุ่งนี้มีตัวเลขส่งออก นะครับแล้วมีประชุมกนง.นะครับ นะครับไปดูว่า กนง.จะลดดอกเบี้ยหรือเปล่าถ้าลดอาจจะลบกับกลุ่มแบงค์นะครับแล้วก็มี เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalance ครับ หุ้น จี ซี กับหุ้นท็อปที่ถูกเตะมาอยู่ small cap Rebalance อย่าลืมนะครับ Rebalance วันศุกร์ ตลาดจะ Active ก่อนสองวันก็คือพุธกับพฤหัสจะ Active แต่ Rebalance รอบนี้เป็น Rebalance รอบเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนรอบของเดือนพฤศจิกายนกับ กับพฤษภาคม volume จะไม่เยอะเท่า แต่ก็มีเพราะว่าตลาดไทยลงมาเยอะ underperform หนักมากมันจะเกิดการ underweight ในหุ้น หลายๆตัว นะครับหลายๆตัวโดยเฉพาะยิ่ง หุ้นพลังงานและปิโตรเคมี นะครับเดี๋ยวดูกันนะครับก็พุธกับพฤหัสพุธกับพฤหัสเนี่ยจะเกิดความผันผวนสูงขึ้นสูงในหุ้นเหล่านี้ นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดนี้มีการส่งงบ นะครับการเงินวันสุดท้ายครับแล้วก็สัปดาห์นี้มี เอ็กซ์ ดี ยี่สิบเก้า ตัวผมขออนุญาตให้ดูเร็วๆกับเรื่องงบการเงิน จริงๆสไลด์เปิดจากใน ในเว็บไซต์ของ ดาโอ ได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้รายงานมาแล้วสามร้อยบริษัทครับตอนนี้ก็โตประมาณยี่สิบ ยี่สิบประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรตลาดตอนนี้ออกมาดีนะแต่ผมติงตรงที่เชิงคุณภาพเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวเลขดีนะแต่เชิงคุณภาพไม่ดี Margin ตก อาร์ โอ อี ตก นะครับแล้วกำไรไตรมาสนี้คาดเราคาดไว้ที่ประมาณ สองแสนสอง หมื่น ครับ ก็โตประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขสูง นะครับแต่ว่าคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นนี่อันนี้คือสิ่งที่เรากังวลกันอันนี้ก็เป็นงบที่ยังไม่ออกงบครับแล้วก็ตัวนี้คือฝั่งนี้คือฝั่งที่เรียกว่างบจะออกมาดีแล้วก็งบอันนี้จะติดลบ year on year แล้วก็ Q on Q นะครับก็จะเป็นสองอันนี้นะครับแล้วก็อื่นๆก็ กลยุทธ์ครับตอนนี้ เอ่อ Money Management ค่อนข้างจะได้ผลครับ ใช้ได้ดีเพราะว่า รักษาแกลบระหว่างเรากับ ตลาดได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็ยังสามารถเราถือเงินสด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังสามารถทำกำไรได้ด้วย นะครับ ก็ได้นิดหน่อยนะครับ ได้นิดหน่อยด้วย วันนี้เนี่ยจริงๆเรามี เอส ซี บี ซี พี โอ ที ที บี อยู่แล้ว แล้ววันนี้เราเติม บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็ True เข้ามาครับ เดี๋ยวดูนิดนึงครับ ผมไม่แน่ใจราคาจะเป็นยังไงนะ ตัว บี ดี เอ็ม เอส เราเรามอง บี ดี เอ็ม เอส เพราะราคาลงมาลึกนะครับ ก็เราหาจังหวะเก็บตรง สามยี่สิบสาม บาทนะครับ แล้วก็ True เนี่ยก็เห็น จริงๆวันวันนั้นน่ะเมื่อวานศุกร์เปิดแรงไปนิดนึง จริงๆ True เป็นหุ้นที่กำไรออกมาดีนะครับ เพราะว่า อี บี ไอ ดี เอ นี่เขาวิ่งขึ้นตลอดเลยนะครับ ก็สุดท้ายคนที่ไม่เห็นงบดูงบแล้วแบบ งงดูงบแล้วไม่เข้าใจเนี่ยก็จะขาย True ตอนเปิดตลาด ซึ่งเป็น เป็นเรื่องที่รู้สึกจะผิดพลาดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ True ก็ตอนนี้ก็โอเคครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตทิ้งท้ายนิดนึงสัก สองสาม นาที นะครับ คือ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ หลายๆคนแบบ เริ่มเบื่อตลาดไทย เมื่อกี้เห็นถามถามท่านรองเรื่องตลาดจีนใช่ไหมแต่ผมว่าตลาดจีนคงจบตรงนั้นนะเอาบัฟเฟตต์อีก คุณปู่บัฟเฟตต์แกพูดอย่างนี้ครับ แกพูดแกพูดเลยนะ แกบอกว่าแกเนี่ย คุณปู่เนี่ย หรือเบิร์กชัยแฮทเวย์เนี่ย จะถือหุ้นจีนกับเงินสดไว้เยอะอีกต่อไป แล้วเขาอาจจะถือหุ้นจีนหุ้นญี่ปุ่นเพิ่มด้วยนะครับ ใครไปสนใจฮะ อิโตชูนะครับ มารูเบนิ มิซูบิชิ มิซุย แล้วก็ซูมิโตโมนี่คือตามคุณปู่ไปนะ อันนี้คือหุ้นที่เบิร์กชัยแฮทเวย์ถืออยู่แล้ว นะครับ แล้วเขาก็ กำลังดูอยู่ ว่าตลาดอเมริกาจะเป็นยังไง พูดง่ายๆคุณปู่ กังวลตลาดอเมริกาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ ตามคุณปู่อยู่นะครับ ลองเอาเอาตรงเนี้ยอ่าเขาเรียกเป็นจดหมายถึงผู้ถือหุ้นเนี่ย ผมมาสรุปให้ดู ว่าเขาพูดถึงเรื่องการถือเงินสด พูดถึงเรื่องหุ้นญี่ปุ่น และพูดพูดถึงเรื่องความกังวล ของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องเอาใช้เป็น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  guideline ได้ครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งเบิร์กชัยแฮทเวย์เองเนี่ยยังถือเงินสดเนี่ยอย่างมากมายมหาศาลเพิ่มขึ้นอย่างอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้เงินสดก็มีถึงสามแสนกว่าล้านเลย ก็คือพูดได้ง่าย ถือเงินสด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือค่อนข้างเยอะครับมันแล้วก็เขาอ่ะจะมีการ อ่าผมเชื่อว่าอ่าคุณปู่พูดแบบเนี้ยเขากำลังจะค่อยๆเทขายหุ้นในอเมริกาออก นะครับ ตอนนี้เขา บี โอ เอ เนี่ยเขาขายเอ้ย Bank of America เขาขายหมดแล้วเอ้ยขายไปเยอะแล้วเหลือน้อยแล้วนะครับ อื่นๆก็ เน้นอะไรประมาณนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับสำหรับการที่ เราฟังจากที่เขา meeting มานะครับ อันนี้ก็ ผมก็เก็บข้อมูลมานั่งอ่านเพราะว่าตรงนี้เนี่ยบางทีนักลงทุนเราก็อยากเห็นนะก็เลยไปทำสไลด์ทำอะไรให้ดูนะครับแต่ว่าผมกับรายการพี่ม่อนผมมาอ่านสรุปสรุปให้ฟังฮะจะได้รู้เป็น guideline กันเพราะช่วงนี้ตลาดไทยดูเหมือนว่ามันอยากลงมากก็อยากขึ้นเผื่อ ไม่อยากไปจีนเนี่ยอยากไปที่อื่นนะ หรือมีที่อื่นอยู่อะทำยังไงฮะลองดูครับ ประมาณนี้ครับ
ก็ นักลงทุนก็อยากฟังพี่อุ๊ดอยากบอกอะไรก็บอกมา <laughs> เออนักลงทุนบอกว่าไอ้ตัวปตทสผส่วนตัวพี่อุ๊ดคิดว่าน่าจะถือรอรับ
<laughs>
เอ็กซ์ ดี หรือขายไปก่อนค่ะ
เออ คืออย่างนี้จริงๆเนี่ยผมก็ไม่เคยอยากรับมันนะ แต่พูดอย่างนี้ครับแต่มันจำเป็นต้องรับเพราะอะไรไหมครับ เหตุผลข้อที่หนึ่งคือวันนี้สผเนี่ยราคาอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท สังเกตไหมฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทสูงไหม ไม่สูงนะค่อนข้างต่ำ พอค่อนข้างต่ำปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิด X แล้วลงห้าบาทเป็นไปได้ไหมจะลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมันก็เป็นไปได้แต่ว่า โอกาส น้อยน้อยคือพูดได้ง่ายไม่มากลงสิบบาทไหมน่าจะยากแปดบาทก็ยังยากเพราะเนี่ย ด้วยราคาที่ต่ำ นะครับผมจะแนะนำให้ถือ นะครับแนะนำให้ถือไป ไปขายวัน X เลย ขายแบบจะขายเปิดหรือขายนาทีที่สองหรือที่หนึ่งก็แล้วแต่ นะครับก็ก็อย่างนั้นครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่เป็น เอฟ ซี ของปตทสผอยู่แล้วอยากถือยาวอันนี้ก็อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะจะถือยาวต่อไปก็ก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดถามผม ใจผม ขายก่อนครับแล้วไปตั้งรับ ราคาต่ำกว่านี้ไม่รู้เท่าไหร่แหละ ก็ก็น่าจะได้ราคาที่ถูกนะครับก็ประมาณนั้นครับถ้าเป็นผมนะสผปทก็ลักษณะเดียวกันครับเพราะปตทรอบนี้จริงๆผมอยากได้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบนะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ปตทก็จะเป็นอาการเดียวกันคืออาจจะลงมากกว่า X ตอนนี้ต้องให้ระวังมากๆครับเช็คพอร์ตตัวเองเช็คต้นทุนตัวเองแล้วเช็คราคาหุ้นกับ เอ็กซ์ ดี ด้วยว่าถ้าเกิดราคาหุ้นลงมากกว่า X เนี่ยเราจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา นะครับบางคน กำไรมากกว่า dividend ให้พิจารณาทำ self dividend ครับ นะครับถ้าเกิด ไม่เข้าใจคำว่า self dividend ก็คือว่า ถ้าเรากำไรหุ้น เจ็ดบาทแต่ dividend จ่ายห้าบาทเราอาจจะเลือกขายกำไรเจ็ดบาทไปก่อน ไม่เอา X นะครับไม่เอา X นะครับก็ได้คือคนที่มีกำไรเนี่ยส่วนใหญ่ทำได้ทั้งคู่อยากเอา X ไม่เอา X ก็ได้แต่ว่าในในตลาดแบบนี้แล้วก็สภาวะแบบนี้เนี่ยผมแนะนำให้ทำ self ทำ self dividend ถ้าทำได้ นะครับอันนี้เดี๋ยวบริษัทจะมาด่าผมว่า ไป ไปชวนให้คนขายหุ้นทิ้งไม่ใช่นะครับผมว่ามันมันเป็นเรื่องของเราอะว่าเราจะบริหารเรายังไง มากกว่าแต่ถ้าเกิดคนที่เป็น long term investment เนี่ยคุณถืออยู่แล้วก็ถือไปครับถ้าหุ้นที่เป็น high dividend คุณอยากถือก็ถือไปเถอะเพราะมันระยะยาวมันก็โอเคอยู่แล้วล่ะนะครับ ประมาณนั้นครับ อืมพี่ม่อน
เอ่อกรณีที่
โอเค
กรณีที่ เอ็กซ์ ดี นะฮะนักลงทุนสมมติถ้าหกบาทนะฮะแต่ถ้านักลงทุนได้กำไรตอนนี้เจ็ดบาทแปดบาทก็คือขายออกไปก่อน ไม่ต้องรอรับ
ใช่ครับ
เอ็กซ์ ดี เนาะ
ใช่ครับแล้วก็กลับมาบ้างอันนี้จะทำได้กับบางตัวนะครับทำได้บางตัวอย่างเช่นอย่างเคสของกลุ่ม
ค่ะค่ะ
Energy เนี่ยเพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่า Energy เนี่ยนึกภาพง่ายๆว่า Outlook ดีไหม ไม่ดีนะพอ Outlook ไม่ดีเนี่ยราคาหลัง X เนี่ยจะไม่ดีแต่ถ้าเป็นแบงก์อ่ะอ่าถ้าเป็นแบงก์คิดเยอะเป็นแบงก์อยู่ที่ทุนแล้วว่าจะเอายังไงแต่ถ้าเป็นแบงก์พวกแบงก์เขากำไรเขาดีไงปันผลเขาสูงไง มันมันมัน cover ตัวตัว earning เขาอยู่แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่กำไรไม่ดีเนี่ยแล้วดันจ่าย X เยอะๆเนี่ยอันนี้เสียว เสียวลง
แล้วคำถามคำถามอีกหนึ่งก็คือ
ครับ
กำไรหุ้นก็ไม่ได้มันติดดอยอ่ะแต่มันเอาไงอ่ะ <chuckles>
ทำไม่ได้ครับไม่มีประโยชน์ฮะ
ขายตรงนี้ก็ขาดทุนเออ
ถูกครับไม่ต้องขายฮะอันนี้ไม่ต้องขาย
เอ๊ะ โอเคค่ะค่ะ
ทำไม่ได้เลยถ้าเกิดขาดทุนติดอยู่บนดอยอยู่แล้วนี่นี่จบเลยฮะคือยังไงก็ต้องรับ X ครับ ถูกถูกบังคับก็เรียกว่ามัดมือชกแต่กรณีที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ยคือกรณีที่เราสามารถดิ้นได้
อืม ค่ะ
เรายังขยับซ้ายขวาได้อยู่ก็ทำอย่างนั้นมีทางเลือกอยู่แต่ถ้าเกิดเราขยับไม่ได้อย่างเช่นติดสผร้อยแปดสิบบาทอันนี้ไม่เป็นไรครับก็รับ
ค่ะ อ่า
X ไปก็ปีหนึ่งประมาณ
ค่ะ
แปดเก้า บาทก็รับกันไปนะครับ
อื มใช่ค่ะ <chuckles> ต้องทนรับเองทั้งที่น้ำตาไหลพรากเอ๊ะ เอ็กซ์ ดี ต้องจ่ายภาษีด้วยใช่ไหมฮะ
เอ็กซ์ ดี เอ่อภาษีต้องจ่ายครับภาษีต้องจ่ายแล้วเดี๋ยวต้องไปดูครับเพราะว่าเมื่อกี้
โอ้หุ้นก็ หุ้นก็ขาดทุน
เมื่อกี้เนี่ย
เอ็กซ์ ดี ก็ต้องจ่ายภาษีอีกโอ้สองเด้งเลยอ่ะ
โอเคครับแล้วก็แล้วก็เครดิตภาษีได้น้อยด้วยนะรู้สึกว่า
อืม
เดี๋ยวต้องไปดูครับเพราะสผก็จะมีภาษีปิโตรเลียมซึ่งมันสูงกว่าภาษีปกติเราอาจจะเครดิตได้กลับได้นะ
อืม
เพราะภาษีปิโตรเลียมเนี่ยมันตั้งสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เออ ขาดทุนให้แซฟครับจะมาแซฟอ่ะทำไมตอนนี้เป็นพันสองอะ จะมาแซฟ <laughs> โอ้ยหลักการอะดีกันทุกคนแหละแต่ปฏิบัติก็ได้ไหมล่ะ ว่าการนักทุนนะ <chuckles>
ใช่ครับ
ค่ะนักทุนไทยสบายดีไหม ทุกท่าน
ช่วงนี้ยากนะเป็นความยากลำบากของการลงทุนอย่างมากมายก็ทุกคนเหนื่อยหมด ทุกคนเหนื่อยหมด
อืม พูดได้พูดไปดูพอร์ตสิ ที่หาก็เหมาะเลย <chuckles> อ่านักทุนอ่าแล้วแต่บางท่านก็ไม่ใช่หาบางท่านก็ออกไปที่ฮ่องกง อ่าตลาดหุ้นฮ่องกงนั่นเองนะพี่อุ๊ด
ก็ไปฮ่องกงก็
<coughs> ก็ขึ้นกันระเบิดระเบ้อ
ก็วันนี้ก็เสียวๆนะ อย่าลืมนะครับว่า Sell on Fact เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบไม่เลือกประเทศเลยนะ
ค่ะ
จำได้ไหมครับว่าตอนที่คุณสีจิ้นผิงคุยกับคุณแจ็คมา หุ้นขึ้นอีกแค่สองวันนะแล้วก็แล้วก็ไอ้นั่นแหละแล้วก็แผ่วแล้ว
ค่ะ
มันขึ้นอยู่บาบาอยู่ตัวเดียวแหละเพราะบาบากำไรมันออกมาเกินคาด ตัวเดียวแหละตัวอื่นบาบากับเสี่ยวมี่ฮะแต่เสี่ยวมี่ระวังนิดนึงครับเสี่ยวมี่เดี๋ยวงบจะมีออกนะฮะสัปดาห์นี้นะครับดูนิดนึงคนที่เล่นหุ้นจีนคือตอนนี้กลายเป็นว่าหุ้นจีนเนี่ยได้เปรียบ หุ้นจีนได้ได้เปรียบตัว ตัว ตัวที่อื่นๆแล้วตอนนี้เพราะว่าหุ้นจีนเนี่ยเขาอยู่ระดับที่ที่ต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่หุ้นเขาอะจะลงมันลงไม่ได้ไม่เยอะแต่ว่าโอกาสที่หุ้นขึ้นจะมีมากกว่าซึ่งใครที่ซื้อ H share ไม่ทันเนี่ยตอนนี้ผมก็ลองไปดูพวก A share ได้นะพวกกอง A share ลองดูกันนะครับตอนนี้ตลาดจีนเริ่มเป็นตลาดที่เปิดรับ เปิดรับ นักลงทุนแล้วครับตอนนี้นะครับใครที่อยากลงทุนตรงนั้นซื้อเป็นกองก็ได้ฮะไม่ต้องซื้อหุ้นนะถ้าไม่มีเงินเมืองนอกก็ซื้อกองไปลองดูครับลองดูลองดูครับ
อืม อืม ค่ะ อ่ะ ก็นักลงทุนไทยทุกท่านนะฮะ อ่า หลายๆท่านเองนะ ก็ ก็เข้าใจนะคะว่าตลาดมันตก อ่า มันก็ ต้องบอกนะทุกคนก็เสียหายนะ ไม่ คนที่พูดบอกไม่เสียไม่เสือไม่เชื่อหรอกนะฮะ เพราะส่วนใหญ่ก็เสีย แต่ว่าเสียแล้วจะแก้ไขยังไง
อืม
นักลงทุนก็บางท่านก็ อ่า ขายหุ้นไทยส่วนหนึ่งนะฮะ ที่ได้ก็อาจจะไปเทรดหุ้นต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้เองโลกมันก็เปลี่ยนเนาะ อ่า ท่านก็สามารถที่จะเปิดบัญชี
เปลี่ยน
global หรือเทรดหุ้นต่างประเทศใน อ่า สตรีมมิ่งของประเทศไทยนี่แหละ
เนี่ยมัน
นะฮะ
ใช่
นักทุนก็ ก็ประมาณ
ใช่
เพราะหุ้นไทยถามไปก็ประมาณนั้นน่ะ ถามไปก็ยังรับไม่ได้
ใช่ครับ
ถามไปเด้งแล้วก็ไม่เด้ง อะไรอย่างเงี้ยนักทุน
ใช่มันลำบาก
ถามไปแล้วก็ไม่เป็นไปตามคาดนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อัตมตะคาดงบยังไงอะไรเป็นลบเป็นเลือกกันนะฮะ ก็ว่ากันนะนักทุนใครที่มีหุ้นไทยก็ทำใจไว้ สักหน่อยนะฮะ ก็ยังไงมันก็ตก เห็นพี่อุ้นบอกว่ามันจะตกอีกนะฮะ ต่ำกว่า พันสองร้อย ด้วยนะ จะบอกให้ โอ้ จะโดนหุ้นตัวไหนเนี่ย คุณพระ แบงก์ก็ไม่รอด ใช่ แบงก์ก็ไม่รอด
มันมันเป็นอะไรที่
นะฮะ
ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกันนะที่โดนอะไรแบบ
ใช่ใช่
เห็นแล้วแบบโหมึนตอนนี้
ใช่ คือหุ้นไทยมันโตไม่ได้แล้วไง ไม่รู้จะโตไปทำไมรู้จะมีกำไรอะไรนักหนา
ใช่ใช่
ขายให้คนไทยอ่ะ เออ มันไม่ได้ขายทั้งโลกเหมือนที่เขาได้กันตึมๆนะฮะคุณทุน ขายแล้วคนไทยก็ไม่มีตังค์ซื้ออีก <laughs> นะ
ตรงนี้ผมให้ ผมให้ผมให้ list ไว้ list หนึ่งกันแล้วกัน
แต่เซเว่นอีเลฟเว่นยังไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยวผมให้ list ของ
ซื้อมันทุกวัน
เดี๋ยวผมให้ list ของหุ้นไว้ list หนึ่งกันแล้วกันนะพี่ม่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวดูหน้านี้นะ
อ่าได้จ้ะ ได้ได้
เดี๋ยวหลายๆคนอยากไปดูกันอัน
หุ้นอะไรคะ
นี่ครับเป็น list ของหุ้นนะครับจริงๆผมชอบใช้คำว่า winner of winner นะตัวเนี้ย เดี๋ยวลองไป capture หน้าจอดูกันเองนะคือตัวเนี้ย
ใช่
เอ่อมันเป็นหุ้นที่เรียกว่ากำไรเนี่ยมัน มันชนะ ช่วงก่อนโควิด คือต้องต้องบอกก่อนนะใครที่ไม่ได้ไม่เคยตามที่ผมคุยผมจะบอกว่ากำไรตลาดหุ้นไทยที่ performance ดีในล่าสุดเนี่ยคือปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดถึงหนึ่งเก้าเนี่ยเป็นช่วงพีคๆของกำไรเลยหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ยพีคๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดหุ้นตัวไหนมีกำไรที่ชนะปีช่วงเวลานั้นได้ แล้วแถมปีหน้าเนี่ยคือปีสองห้ายังกำไรชนะได้อีกเนี่ย มันก็คงเป็นเรียกเป็น winner ได้เหมือนกันราคาหุ้นอาจจะตกน้อยหน่อย ลงมาก็น่าซื้อครับพวกเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นผมจะอันนี้เลือกบางตัวนะครับไม่ใช่เลือกได้ทุกตัว list เนี่ย
ค่ะ
บี อี แปด ผมจิ้มบางตัวนะ ซี พี Extra เอส ไอ เอส บี นะครับ เอ็ม ที ซี อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็พวก เอ่อ พี อาร์ ไนน์ นะครับ
ได้ได้
คาราบาวแล้วก็ตัวแอดวานซ์เนี่ยพวกนี้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็น list ของหุ้นพวกนี้ลองลองดูครับตามชื่อพวกนี้ลองแล้วลองไปเปิดทำการบ้านดูครับ
ได้ได้ อืมอ่ะโอเคค่ะ
อืม
หมดเวลาค่ะพี่อุ๊ดขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
เช้าวันจันทร์เจอกันโหดประจำตั้งตื่นแต่ความ